ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วครับ เดี๋ยวแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน แล้วจะเจอกันในโรงเรียน อีกสักพักหนึ่งครับผม ตอนนี้เพื่อนกำลังเตรียมงานอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวเริ่มกิจกรรมก็เจอกันครับ
กฎกติกาของการเล่นเกม ครับตบมือหนึ่งครั้งครับ บอกครับ
พร้อมครับ โอเค เกมนี้นะครับ มีชื่อเกมว่าอะไรนะ
กะหล่ำปีชี้ชะตา
ครับผมเกมกระหล่ำปีชี้ชะตานะครับผม คือพวกพี่เนี่ยเขียน อะไรนะเรียกเป็นอะไรนะคำสั่งนะครับผมไว้ใน ดูให้เป็นกระหล่ำปีแล้วกันนะครับผมลูก นี้
So now they're explaining the game that we are gonna play.
แล้วพี่จะ ส่งให้น้องๆ ทุกคนส่งต่อกันไปนะครับ จะมีเพลงตีกลองไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อเพลงหยุดกระหล่ำปีลูกนี้ตกอยู่ที่น้องคนไหน ให้เปิดกระหล่ำปีดูนะครับผมแล้วจะมีคำสั่งให้ทำครับผมอาจจะเป็น
เป็นไงพี่ความรู้สึกเมื่อถูกไหว้
รู้สึกแก่ครับ
แก่รู้สึกแก่ ขอให้ถ้าปีหน้าพวกผมโดนอย่างนี้ก็
ไม่คือพี่ยังไม่เป็นไรอยู่แล้ว แก่อยู่แล้วแต่พวกพี่นี่
ขอตัวแทนนักเรียนเพิ่มนะครับผม
ขออีก 3 คนค่ะ
ครับผมคอย
สี่คนสี่คน
สี่คน
น้องๆ ใครได้
สี่คนยังไงวะ
จัดเลยจัดเลย
เพิ่มอีก4คน
เอาไปไป
มันไม่มีเหรอกล้องอยู่ กล้องกูหายไปไหนวะ
โอเคครับไหว้เลยครับผม
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เต้ย สัมภาษณ์หน่อย
แอบน้องรหัสหลานรหัส
ร้านรหัส แอบน้องร้านนะเอ้ยแอบร้านรหัส และนี่ก็คือกิจกรรมสำหรับวันนี้ครับ พอดีผมรีบหน่อยเพราะอีกชั่วโมงหนึ่งผมก็จะต้องขึ้นรถแล้ว ตอนนี้5 โมง จนกว่าจะอัปโหลด edit โอ้โห ตัดต่ออีก โอเค ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอนี้ อย่าลืมติดตามแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอของพรุ่งนี้ครับ